มา เปิดกาชากันเลย กาชา ปริง เงียบกิ๊บ มาเปิดวงล้อกันครับ มันจะได้อะไรวะ เปิดดู ดูดิว่าได้อะไร ได้อะไร โชคดี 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 โทริเกีย ของเดิมนะครับ ของเดิม <laughs> ได้โทริเกียอะไรวะ โอ้โห ขึ้นมา5ดาวแล้ว โทริเกียกู เอาใหญ่มากเลย จะหนักจะเต็มมาก ตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ เบเรียล อาโทเชียส ว้า ตัวใหญ่มาก โอเค เพิ่มดาวกันเลย 4 ดาวนะครับ เพิ่มเลเวลก็เป็น เลเวล 20 ก็แล้วกัน 21 เลย เฮีย เยอะไป เปิดทุกท่านะครับ เปิดทุกท่าเลย ก็ถือว่าโอเค ถือว่าไม่เร็ว เลยทีเดียวเชียว มาดูค่าแม่ง พลังมันล้นเหลือว่ะ พลังมันล้นเหลือมาก ดูดิ สายฟ้าเต็มทั่วตัวเลย ใส่กับ โอ้โห เซตอนก็แล้วกัน เรดคิงลาวาไม่น่าไหว ดูทรงแล้วนะ ไม่ไหวแน่ เชื่อผมนี่ ผมลองเล่นดูแล้วมันไม่ใช่ โทริเกียยังไม่ไหวนะ เบเรียลก็ไม่น่าไหวเหมือนกัน โอ้ยเหี้ย อะไรวะ กังฟูแพนด้า นี่ไงสัตว์ เป็นไงเอ่ย แหกปากใส่ กรงเล็บอสรพิษ ปิ้วปิ้ว ปิ้ว อย่าเพิ่งตายเร็วดิ อย่าเพิ่งตาย แม่งตายโคตรเร็วอะ ไอ้เหี้ย ตายโคตรเร็วเลย ปัง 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 โอ้ my god ปัง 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 ไอ้สัตว์ เป็นไงล่ะ เสยด้วยคอมโบ ปัง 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 นี่ไง กระบองแทง กระบองแทงไส้ แหกปาก ใส่ซะเลย กรงเล็บอสรพิษ ปิ้วปิ้ว อ๋อ ไปไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ทำอะไรเอ่ย โอ้ย โอ้ย อะไรวะ อะไรวะ มึงทำแมวอะไร แทงกระบาล เฮ้ย กำลังเสริม กำลังเสริมมา มานี่ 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 โอ้ย อะไรวะ ไอ้ร่างไลนิ่งมันทำอะไรอ่ะ โอ้ย โดดข้ามบอสไม่ได้ กูจะใช้ท่าไม่ตายมานี่มานี่มานี่ เออมานี่ก่อน พอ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 อุ้ยมันหายตัวตามมา อะไรวะ มันวาบมาเร็วจังวะ มานี่มานี่ เออ มันจะเร็วไปไหนวะไอ้เหี้ย <coughs> ไอ้ Lightning Attacker ทำอะไรวะ โอ้ โอ้อะไรวะไอ้สัส เสียเฟลเลยเอาใหม่เอาใหม่ โอ้ มีคนมาบีบแต่ไอ้เหี้ย มีคนมาบีบแต่ ไอ้เวรเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ โอเค เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่ มาผมเพิ่มพลังให้กับ อาโทเชียสแล้วนะครับ เบเรียลอาโทเชียส เรามาเล่นกับเดคิงลาวากันเลย มันตายง่ายนะครับเมื่อกี้นี้ผมเลยเลิก มีคนมาบีบแต่ด้วย ผมก็ย้ายที่แล้วนะย้ายที่แม่งเลย ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มาบีบแต่เล่นโอ้โคตรเหี้ยเลย คนสมัยนี้เหี้ยยังวะ หงุดหงิดมากเลยอ่ะ มึงอะไรนักหนาวะ ขอระบายกับไอ้พวกมึงก็แล้วกันไอ้สัตว์ เสมอเกลือเสมอเกลียว หงุดหงิดระบายกับไอ้พวกนี้อ่ะเฟตตอนมึงมาดิ ถ้าไม่ตายก็ไม่โอเคไอ้สัตว์เอ้ย มึงมาดิเซตตอนมึงทำอะไรนักหนาวะ โอ้ยตีก็ไม่ได้ แทงแม่งไอ้สัตว์ จับหาเหี้ยอะไรวะ มึงจับกูทำไม ไม่ยอมตายไม่ยอมตายอีกนะไอ้สัตว์ ไอ้สมากั้ว ออกมาเลยไอ้สัตว์ประหลาดโง่มึงเจอกรงเล็บเบเลียวเอื้อสบาตันแหกปากพระสุธา ทำอะไรเอ่ย เอ้ยเอ้ยมานี่มาล่อมานี่ล่อมานี่ ล่อมานี่อ่ะอย่าให้มันไปตรงนั้นดิเวนเอ้ยชิบหายแล้ว กูจะใช้ถ้าไม่ตายไง โอ้จีรอย่อทำอะไรวะ ตบมันหน่อยนะเลดคิง ตบมันสักทีหน่อยนะไอ้จีรอย่อนะกูเสียมึงอะเนี่ย กูเสียมึงนะเข้าใจไหมกูเสียมึงอะ กูให้กำลังใจมึงอะ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เอ๋ย ในที่สุดกูก็ได้ใช้ถ้าไม่ตาย หลังจากที่เลี่ยนมานาน หลังจากที่เลี่ยนมานาน พลังแสงจากดวงดาวโอ้ ว่ะ ปิ้วปังปัง ปึ้งโอ้ยสัตว์หงุดหงิด กูระบายกับมึงนี่แหละเหี้ย เปลี่ยนเอ้ย ว้า ก็จบไปแล้วนะครับ อุลตร้าแมนผมก็ได้มาหมดแล้วนะ ยกเป็น2ตัวนี้ 2ตัวนี้มันเสียเงินอะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแล้ว ถ้าได้ก็จะมาเล่นนะครับ ถ้าไม่ได้ก็จะหาอะไรเล่นนะครับนะ ถ้ามันมีอะไรให้เล่นนะ <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับด่านแรก ด่านแรกผมก็เล่น มันมีเสียงรบกวนนะครับ มีคนมากวนเว้ย ถ้าไม่ตายก็ใช้ไม่ได้ครับ อย่างน้อยผมก็แก้ด่าน2ให้ได้นะ ผมก็แก้ด่าน2ให้แล้วนะครับนะ ก็โอเคนะครับนะ แค่นี้แหละ เดี๋ยวครับ <coughs> เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะ <coughs> ผมขอเล่นอุลตร้าแมนไทกะใหม่นะเว้ย มันยังไม่โอเคนะสำหรับผมนะ เล่นไทกะใหม่นะครับ อุลตร้าแมนไทกะ จะบอกว่าอุลตร้าแมนไทกะไทสโตเดียม 6 ดาว โคตรเกลือ กูเปิดได้6ดาว โอ้ my god โอ้ my god เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แม่งเกลือมาก มันเกลือแค่ไหนคุณก็รู้แล้วนะ <laughs> ผมเปิดจนได้ไทกะ6ดาวอ่ะ โอ้โห เปิด Lightning Attacker ก็ไม่ออกกันเลย ไทกะก็เกลือเกลือ ให้ตายสิ แล้วก็เรียกว่าอะไรนะครับ เล่นไทกะก่อนนะ พลังแม่งกูใส่กับกาเล็กตอนก็ได้บางเนี่ย มา กูใส่กับมึงนะมา เฮียถ้ามึงจะขนาดนี้ พลัง โอ้โห ผมอัพมันเยอะนะครับ ผมอัพมันเยอะเว้ย มันเป็น UR ด้วยนะครับนะ UR แล้วก็6ดาว ซึ่งเป็นอะไรที่โหดมากเลยนะ เล่นกับกาเล็กตอนเลย เปลวเพลิงไทกะ นี่ไงสัตว์ เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ใครวะ ใครมาบึ้นมอเตอร์ไซค์วะ ไททัส ปาร์ตแอคแท็ก นี่ไง ปิ้ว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  มาเลย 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 ปิ้ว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 เสยอากาศ ฟาดกระบาล คาราเต้สายหมอบ ไม่เกี่ยวกับคาราเต้นะ โอ้ย อะไรวะ อะไรวะ นี่ นี่ไงไอ้สัตว์ เฮียมันเก่งว่ะ มันเก่ง กูจะใช้อีกท่าหนึ่งให้ได้ไหม นี่ไงท่านี้ ท่านี้ ขอบใจมากที่กูใช้ ขอบใจมากเลย หลบเร็ว หลบเร็ว หลบ สวย มันมาแล้ว มันมาแล้ว กาแลกตอน ซูเปอร์ กาแลกตอน กาแลกตอนเหรอ เพิงเบิร์ด อัคคี เหี้ย ไทกะ โดดข้ามบอสไม่ได้ ไอ้เหี้ย โอ้โห ชีวิต ชีวิตบรรลัย ที่โดดข้ามบอสไม่ได้ โอ้ย อะไรวะ ทำไมกูโดดข้ามมึงไม่ได้วะ อะไร ใครเป็นคนสร้างเกมวะเนี่ย มึงสร้างให้มันสมเหตุสมผลหน่อยดิ สัตว์ ทำไมกูข้ามหา โอ้ย ก็โดนมันยำเละอันนี้แบบนี้ ออกไปก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย ตีให้มันมึนหน่อย เออ ไปได้แล้ว แม่งก็ไล่ตามกูอ่ะ ไอ้สัตว์ โอ้ อะไรวะ เอามันไปไกลๆอยู่ดิ บอสเหี้ยนี่ เออ ตายไส้สัตว์ อยู่ไปก็โลกโลก มึงอะอ้วกโลกไอ้สัตว์ โอเค ในที่สุดก็ได้ใช้ท่าไม่ตายนะครับ โอ้ เป็นอะไรที่เสี่ยงมาก เล่นยากสัสๆเลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ